สวัสดีจ้า เจอกันทักทายกันเหมือนเดิมจ้า กับพี่นวลชีวิตเรากับเคล็ดลับดีๆเอามาบอกมาแบ่งปันให้กันฟังนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ มื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดี พี่นุ่นก็มีดอกไม้งามๆมาฝากจ้าทุกวันพฤหัสพี่นุ่นจะได้ดอกไม้งามๆมาตั้งโต๊ะที่ทำงานนะจ๊ะ มื้อนี้พี่นุ่นก็เฮ็ดงานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็หกโมงสิบนาทีแล้วพี่นุ่นก็ บ่เฮ็ดแล้วจ้าพอแล้ว <laughs> พอแล้วมื้อนี้ได้หลายชั่วโมงแล้วจ้ะ มื้อนี้พี่นุ่นจะมาให้ คำแนะนำว่าบ่แม่นคำแนะนำคือให้กำลังกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ ตอนนี้ ยังสับสนอยู่นะคะว่า เป้าหมายที่ตั้งไว้หรือว่าคนคนใดที่ยังบ่ตั้งเป้าหมาย ที่จริงเราจะ ทุกความสำเร็จ ทุกความสำเร็จนะจ๊ะในชีวิตของมนุษย์ของเฮานี่ มันเกิดมาจากความคิดของเฮาแค่นั้นเองจ้ะ เพียงแต่ว่าเฮาคิดให้ถูกต้อง คิดให้ถูกวิธีแค่นั้นเอง สิ่งที่เฮาปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะเฮาจะได้มันมาอย่าง ง่ายง่ายสบายสบายเลยจ้ะ คนที่เขาสำเร็จถ้าเฮาไปแกะรอย ไปแกะรอยไปศึกษาดีๆแล้ว เพิ่นก็บ่ได้มีต้นทุนอิหยังแตกต่างจากพวกเฮาดอกจ้ะ เพียงแต่ว่าเพิ่นรู้วิธีคิดที่ถูกต้องและการนำเอาไปใช้แค่นั้นเอง เพิ่นก็ศึกษา กฎแรงดึงดูดกฎวิทยาศาสตร์กฎนี้ ทุกความสำเร็จ คนรวยมีแต่กฎแรงดึงดูดเท่านั้นค่ะที่เขามาช่วย เขามาช่วยเพิ่นให้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น พี่นวลอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะอย่าท้อในชีวิตอย่าถือลูกท้อเป็นเด็ดขาด ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความคิดของเฮา ถ้าเฮาอยากที่จะประสบความสำเร็จอีหลี เฮาต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเฮาอะค่ะ วิธีคิดที่ถูกต้องก็คือหยัง ก็คือการที่เฮาคิดบวก คิดดีนะจ๊ะ เฮาอย่าไปคิดเรื่องบ่ดีเข้ามาให้สมองของเฮา เฮาอย่าไปคิดว่า เฮาบ่มีความสามารถ เฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาเกิดมาจนเฮาบ่มีเงิน เฮาคือสิบ่เฮ็ดได้คือเพิ่น เนี่ยค่ะคือความคิดแบบนี้ค่ะมันเป็นความคิดที่ ไปบล็อกไปหยุด แรงดึงดูดที่เฮาปรารถนาเพราะว่าเฮาไปส่งส่งคลื่นตรงเนี้ยค่ะส่งคลื่นความขาดแคลนส่งคลื่นเป็นไปบ่ได้ส่งคลื่นว่ามันเฮ็ดบ่ได้ส่งคลื่นว่า เฮาบ่มีความสามารถ เฮาเปลี่ยนแค่ความคิดแค่นั้นเองจ้ะ เฮามาเปลี่ยนความคิดใหม่ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่อยู่อยู่ข้างนอกรอบตัวเรา เราบ่ต้องไปโฟกัสเราต้องเราบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราโฟกัสที่ตัวของเรา เราตั้งเป้าหมายไปเลยจ้ะ เป้าหมายพี่นุ่นจะบอกว่าเป้าหมายกับความฝันให้แยกออกจากกันเด้อจ้ะ ความฝัน ฝันไปเลยฝันให้ใหญ่ๆอยากเป็นหยังอยากได้หยังฝันเอาเลยจ้ะ บ่แน่มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้บ่มีผู้ใดรู้ให้ฝันไปเลยฝันใหญ่ไปเลย แต่ว่าเป้าหมายนี่พี่นุ่นหมายถึงเป้าหมาย ในแต่ละมื้อในแต่ละวันที่เรากำลังเฮ็ดงาน ในชีวิตของเราเราต้องตั้งเป้าหมายว่าเราต้องการอิหยังเราอยากได้อิหยัง เป้าหมายในระยะสั้นในระยะยาว ตั้งเอา สมมุติว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่ในบัญชีหมื่นหนึ่ง เราตั้งเป้าไว้ว่า ภายในสิ้นปีนี้ขอสักห้าหมื่น มันได้เดะค่ะมันสามารถเป็นไปได้ เราต้องคิด คิดว่ามันเป็นไปได้ คิดว่าเรามีได้ เขาเอิ้นว่าอิหยัง อ่า จิตเหนือสำนึกอะจ้ะถ้าเรามีความเชื่อความศรัทธาในเป้าหมายที่เราตั้งในสิ่งที่เราปรารถนา มันจะมีจิตสำนึก จะเอิ้นว่าเทวดาก็ได้ แต่ว่ามันก็คือกฎ แรงดึงดูดนั่นเองจ้ะที่ช่วยเรา ให้เราสมความปรารถนา พี่นุ่นอ่า อันนี้เป็นประสบการณ์ชีวิตของพี่นุ่นเลยจ้ะ พี่นุ่น ตั้งแต่พี่นุ่นรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดวิทยาศาสตร์พี่นุ่นอ่า เปลี่ยนความคิดใหม่เลยจ้ะ พี่นุ่นจะบ่สงสัยในหัวพี่นุ่น พี่นุ่นจะตั้งเป้าแต่ว่าพี่นุ่นจะตั้งเป้าหมายคือ สิ่งที่มันมันจะเกิดขึ้นสามารถเกิดขึ้นได้คือเราบ่ได้ตั้งอ่ะตั้งจนเบ้อค่ะตั้งจนว่า เรามากลับมาคิดว่ามันมันจะเป็นได้บ่คือคือพี่นุ่นจะตั้งเป้าหมายที่สามารถเป็นไปได้ ในกำลังที่พี่นุ่นมีอยู่ตอนนี้ในความรู้สึกในสิ่งที่พี่นุ่นสามารถเฮ็ดได้นั่นเอง พี่นุ่นตั้งเป้าหมายว่า พี่นุ่นอยากซื้อที่ อยู่บ้าน สักผืนหนึ่งเอาไว้ปลูกบ้าน แค่คิดตั้งเป้าหมายไว้ บ่อยากเชื่อนะ มันอัศจรรย์จ้ะมันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากเลย หลานพี่นุ่นโทรมาหาพี่นุ่นว่าอยากขายที่สิซื้อไหวบ่ นะ พี่นุ่นตั้งเป้าหมายว่าพี่นุ่นอยากได้อยากได้ที่สักที่หนึ่งไว้สร้างบ้านบ่ได้ที่ใหญ่ได้จ้ะที่พอได้สร้างบ้านอยู่ บั้นปลายชีวิต เดือนกว่าๆหลาน หลานส่งข้อความมาบอก อยากขายที่ ซื้อบ่ มึงดูมันเป็นแหมมันเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าไว้มันมันเกิดขึ้นจริงแหม นี่ล่ะค่ะ พี่อยากพี่นุ่นอยากให้เพื่อนๆทุกคนลองตั้งเป้าหมายในชีวิตของตัวเองเบิ่งอยากได้หยัง มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยเราจ้ะ แล้วราคาที่ตรงนั้นมันก็ พี่นุ่นสามารถที่จะเก็บเงินซื้อได้อะจ้ะมันก็เราก็บ่ได้ว่าเราจะไปจ่ายเงินสดเลย คือเราก็ให้เวลาอ่าให้เวลากับตัวเองคือเราสัญญากับเขาว่าเรา เราขอเวลาปีหนึ่งเนาะเราเก็บเงินหาเงินแล้วเราจะไปจ่าย ซึ่งเวลาปีหนึ่งที่พี่นุ่นทำงานทำงานมานี่ คือเป้าหมายของเราเราเราอยากได้ที่ตรงนั้นเป็นของเราแม่นบ่ เราคิดว่า แรงงานที่เราเฮ็ดงานนี่เราสามารถเก็บได้ซื้อได้แล้วก็ซื้อนี่นะ มันก็เก็บได้มันก็มีเงินเข้ามาเข้ามาให้พี่นุ่นเก็บ พอที่จะไปจ่ายค่า ซื้อที่ดินนั้นมึงดู นี่ล่ะคือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของพี่นุ่นที่พี่นุ่นตั้งเป้าไว้ในใจของพี่นุ่น ว่าพี่นุ่นอยากได้ที่ ไว้สร้างบ้านยามพี่นุ่นกลับไปบ้าน มันก็เกิดขึ้นจริงมันจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาเราเหตุการณ์บางอย่างดึงเข้ามา หาเราซอยเราเอง แล้วมันมีอีกหลายอย่างที่พี่นุ่นตั้งตั้งเป้าหมาย ลองตั้งไว้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงมีหลายอย่างมากเลยจ้ะในชีวิตของพี่นุ่นพี่นุ่นถึงเชื่อมากๆเลยเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกฎวิทยาศาสตร์คนนี้ กล้าที่จะตั้ง กล้าที่จะปรารถนามันจะได้จ้ะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเลยบ่เชื่อพี่นุ่น ปล่อยใจให้สบายให้มีความสุข ในแต่ละมื้อที่เราเฮ็ดงานที่เราลงมือทำ คือเราก็ต้องเปลี่ยนความคิดของเราจ้ะให้เราคิดในทางบวก บวกเท่านั้นค่ะที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเข้ามาถ้าเราบวกบ่ขาด เราเราไปคิดลบหลายกว่าบวก มันก็บ่สำเร็จจ้ะ เราต้องบวกให้ขาด เราถึงจะสำเร็จ แค่นี้เอง เชื่อและศรัทธาในตัวเองสำคัญที่สุดเลยจ้ะเราไปได้เราเฮ็ดได้ แต่ว่าความฝันน่ะ ฝันไปโลดอยากเป็นหยังอยากได้หยังพี่นุ่นก็ฝันพี่นุ่นฝันใหญ่คือกันพี่นุ่นฝันว่าอยากมีเงินจักสามสิบล้านร้อยล้านพู้นในความฝันความฝันของพี่นุ่นมึงดูพี่นุ่นฝันไว้ขนาดนั้นน่ะเด้ บ่กล้าฝันมันก็บ่กล้า เกิดขึ้นเด้จ้ะเราต้องกล้าฝันแล้วมันสิเกิดขึ้นเองไผสิไปรู้เพื่ออยู่ไปอยู่มาถูกลอตเตอรี่ขึ้นมามันสิเว้าได้บ่คนเราแม่นบ่ มันเว้าบ่ได้เด้เรื่องนี้ แนว มองบ่เห็นอนาคต เพราะฉะนั้น พี่นุ่นถึงอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้มีกำลังแรงใจนะจ๊ะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความคิดของเฮาที่เฮาส่งออกไปที่เฮาเว้าออกไปที่เฮาคิดอยู่ในใจของเฮา บ่ต้องไปโฟกัสรอบข้างเฮาคนอื่นจะรวยจะเป็นเศรษฐีสร้างเพิ่นเอาที่ตัวเฮาก่อนมีความสุขที่ตัวเฮาเชื่อมั่นในตัวเองเฮา เชื่อมั่นในตัวเอง ในตั้งในเป้าหมายที่เฮาตั้งไว้ แล้วมันจะมีบางอย่างเข้ามาซอยเฮามันจะมีเหตุการณ์ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮา ด้วยรักและหวังดีจากใจพี่นุ่นเลยจ้าพี่นุ่นอยากให้ทุกคนนะมีกำลังแรงใจสู้ต่อไปอย่าท้อเชื่อมั่นในตัวเองเฮ็ดได้ไปได้ทำได้สำเร็จสำเร็จรวยรวยรวยคิดไว้โลดแค่นี้เฮ็ดอารมณ์ให้เบิกบานมีความสุขแค่นี้เองจ้า เพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่นุ่นฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า